พอกันใช่
บ่ต้องเฮ็ดกันได้ดอกน้อง
บ่ต้องเฮ็ดก็ได้เนาะ
เออ
มัดมัดต้องสีของเลยเนาะ
เออบ่ต้องเฮ็ดดอกน้องเอ้ย
มัด
มันแก่ยากก็สั้น
แก
อันบ่ต้องเกรงใจดอกเออบ่ต้องเกรงใจบ่เฮ็ดก็ได้บ่ต้องเกรงใจ
โอ้ยบ่สิไหลสดสิไหลบ่น้องมื้อนี้
บัญชีโลด
อ้า
อ้าวอ้าว
สิไปเล่นเอมมี่สิไปบ่เนาะ
โอ้โอ้
อ้าวก็ต่อรองหลายดิวันนี้เออก็ต่อรองหลายดิเออ
เขา เขาเดี๋ยวเขาเหนือกว่าเฮาได้ส่วงนี่
เอาดิ เออลูกลูกไก่อยู่ในกำมือ
คิวยิ่งกว่าอ้ำอภัสราอีกเด้อสิบอกให้เด้อ
ของหลาของแท้
เอ
เอ
อ
อ
ของแท้
โอเคโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลูกผู้ดังไปใส่ลูก
ผู้ดังมันอยู่ในหลืบ
ผู้ดังฮะขออะไร จะไปขอยี่สิบเก้า
มันเป็นหยัง
เราไปเล่นยโสเขาให้ไปขออยู่กรมป่าไม้ยโสเขาตั้งศูนย์อยู่นู่น
อ๋อมันมันเตยลง
เออมันเตือนต้องจมูกต้องเข้าแล้ว
เตยลงมาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้ว
โอ้ยจะเป็นอย่างเนาะทั้งดอกไอ้ผีเสื้อทั้ง
เอาอันนี้มันแกบ่ได้
เออก็สวยเนาะ
มาดูไอคิวมาดูนี่
แฟนซีหน่อยไหมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตานี่ก็อีเทนเนี่ยบัดนี้
เขากินหอยเชอรี่แล้ว
มามาเดี๋ยวพ่อไลฟ์ให้
เอาดินน้ำมันมาน้ำบอ
อย่า
เอาดินน้ำมันมาใส่
น้องไม่ใส่น้อง
อยู่ในเต็นท์เมนูรักอยู่ในเต็นท์เมนู
นี่เมนู
จ้า
เมนูมีเต็น
จ้าเต้นลำลำแผน
อุ้งอิงอุ้งอิง
เอ้า
พ่ออาชิตะจะแลกแบงค์
เต้นผู้ใดนี่
เต้นซ้อมไหมคะ
เอ้าเหรอ
มีหลายวันแล้วนะคะ
ต่อมาทุกมือเลยบอกวันนี้
เอาก็ถ้าวันไหนมีเต็นท์นี้ก็แสดงว่า
ขอบคุณพ่ออาชิตาขอบคุณพ่ออาชิตา
นี้น่ะ
อันนี้ไงเต้นดู
เต้นลำแพนไงคะ
เหรอโอ้ไม่รู้นี่ไม่รู้เลย
บอย่ำมาขึ้นเจ้าบ่ค่อยเสมายังแต่มีหรือเปล่า
เมียนบ่บ่มีมือเดียวแหละที่ผมมาคุณเปลี่ยนอ่ะมือเดียวมือมาไล่อ่ะนะแล้วหนูก็บ่มีเลย
ปาดกินได้จักมือเนาะนี่
สวย
มันจะกินได้จักมือเนาะนี่
เอายืนเต้นดีๆเบิ่งแน่ที่ได้ไปเฮ็ดใช้ TikTok
ข้าเจ้าเล่นหรอป่ะพี่
ข้าว
เอาใส่ TikTok เลยบ่เนี่ย
มันบ่ทันเล่นดิเขาบ่เล่น
ข้าวเลยนี่ข้าวเดียว
โอ้ต้องร้องก่อน
น้องขาวตัวนั้นดิ
โอเคจบกัน
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวยังก็ข้าวเดียวเบิด
ข้าวข้าวไหม
เดียว
เขาขโมยอะไรของพี่ไปคะ
เป็นเรื่องระหว่างเรา
เฮ้ย
วันนี้ใส่เสื้อคู่
เออ
มียังแล้วสองคน
แล้วทำไมวันนี้ใส่เสื้อคู่ เออพ่ออาชิตา
เออ
แม่รู้แล้วว่าหมาพออีหยังรู้แล้ว
รู้แล้ว
ปิดปากไว้พ่อ
และที่สำคัญนะ หน้าตาเหมือนกันด้วย
แล้วหุ่นก็คือกัน แต่ว่าพ่ออาชิตาเตี้ยกว่า
หอมเลย หอมเลย
พ่อชิตาเตี้ย เตี้ยกว่า
หอมเลย
สวยแพ็คคู่
เสื้อลั่นได้จ้าเนี่ย
เดี๋ยวนั่นไอ้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอบคุณเสื้อไอที
ล้างรถขนาด
ไอที
บ่มีไป
เออ
ไปความเต้นแน่
ขอบคุณนี่เจ้าของเสื้อนี่แม่ฮักบุรีรัมย์นี่นี่หันหลังที
ตัวนี้ตัวนี้ของ
ตะเวนจ้า อันนี้รุ่นรุ่นใหม่ล่าสุด
อันนี้ limited นะคะ
เต็มให้เสื้อเต็มให้
อันนี้รุ่นไหนวะ
รุ่นรัตนาพรสิบสอง
อันนี้
สองมกรา
วันที่สิบสองมกรา
มีความแตกต่างที่ไม่แตกต่างคือสั่งจากร้านเดียวกัน
เอามันสิแตกต่างอยู่บ่
เสื้อคนคือเก่าอะไร
เพันงามที่นอนร้าน
ฉันฉันอยากได้เสียแบบนี้เพิ่นโทรไปใส่ก่อน
เห็นลูกใส่ชุดใส่สี
ศูนย์เก้าเจ็ดสามสองสี่เก้าสามหกห้า ศูนย์เก้าเจ็ดสามสองสี่เก้าสามห้าโทรหาเพื่อนเลยครับ
ชื่อร้านอะไร ร้านอะไร
ไอที
พี่แองจี้พวกคนนี้นะ
ไอ ทีเสื้อยืด
พวกคนนี้นะเขาไม่ทำหน้าที่
โทรหาแม่ได้เลยจ้ะนี่ไงพ่อนนท์
ติดต่อทางไหนครับเสือครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ add ไลน์ก็ได้ศูนย์เก้าเจ็ดสามสองสี่เก้าสามหกห้าครับ
ไปเอากระเป๋าเงินมาเสร็จมาไล่มันแล้ว
ยิ้มแล้วยิ้มแล้วเลยยิ้มแล้วเลย
ยิงปืนยิงปืน
ปืนยิง
นี่นี่อันกล่องนี่
เกมยิงข้างนอกร้านยิงปืน
ยิงแม่จะไปยิงปืน
แม่ไปได้ยิงน้ำเนี่ย
ไปยิงแม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับเลย เอาไปเอา
กระเป๋าเนี่ยกระเป๋า
ครับวันนี้สองงานนี้ครับ
เอาก็ระเบิด
งานเพลงของบอลโจครับทางช่องเป็นสอง
สดๆแล้ว
นี่ไทยครับวันที่สองทางช่องสามร้อยเพื่อที่ก่อนนะครับ
คูป้าขา
ใส่ใส่จริง
เก้าบาท
เออก็แค่นั้นแหละคือต้องหาคำตอบคำตอบคือต้องได้ด้วย
มีไปแล้ว
ไปเอามาปีนี้เจ้าโลกของเบิร์ดนาทีเลยของบ้านแล้ว
แนวที่น้องเบิ่ง
อาบก็ได้
มันนี่บัว
ถ้าอาบปุ๊บก็นอนเลย
โจนะครับ
แม่บอก
สองเมานะครับ
โอ้ยนั่น
เลยปะ
ก็สวยแล้วไปใส่ไปยิงปืนเหรอ
เราของมันเฮเฮกุ้ง
เข้ามาปรุงประกอบ
เฮกุ้งที่โจ๊กไป
เอาที่ตามมาใหม่ปลาเดียวกัน
พ่อมอด
รุ่นนี้มีใครเอาด้วยอ้วนเตี้ยก็บอกมักมือมี
ฝากไว้สนิท
พ่อมอด
สวัสดีครับ
ไม่ล่ะมันควรเดินไปเด้อ
มือมีแควนพอมอนเนี่ย
ทางมาไกล
เอาแบงค์
โอ้ยโอ้ยแม่จะเป็นอย่าพิงอันนี้บ่จ้ามือมีกี่เป็นข้าวน่ะ
เอ๊ะ
ลองเพลง
เป็นบ่จ้าที่เป็นข้าว
เช็คนาทีหนึ่ง
เออ
ที่ที่ที่เมียน้อยมาปูสาดไว้มือบ้านมันบ่จ้า
แอนก็บอกว่าให้เงียบไว้บอกว่าให้เงียบไว้ใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีส้ม
นั่นมาแล้ว
เอาคือบ่มีผู้ใดโปรโมทอะแบงค์กูเนี่ย
เอาไว้ก่อนคนเอาไว้ก่อน
<laughs>
เอาไว้ก่อน
ดอกยาลานหลายจังหวัดหลายหมู่บ้าน มาสร้างก็ดอกน้ำกันเออเออโอ้ยเอาไหมเอาไหมหัวลบออกก่อนไม่ได้จำ
อาจจะเย็นๆ
ใส่แว่นตาน้ำหน่อยนะ
แม่น้อยดึงหัวแหละ
คือ
ไม่ต้องใส่แว่นตา
บ่แม่นว่าซ้อมมือเดียวสิว่าได้เป๊ะเลยเด้มันต้องซ้อมดูดูเรียนดูดู
นี่เราใส่แว่นตางามเลย
เอาตอนนี้เลยค่ะ
ของคนนี้จะมีความลับ
แก้วละร้อย
ได้ตอนนี้เลย
ยกเครื่องมาเลยไหมคะ
ยกเครื่องมาเลยค่ะ
อย่ามาแต่หน่อย
เออไม่ถือ
แม่น้อย
เดี๋ยวเขาทาออกมาถึงก่อนนะ
ป้าโอ้ยเอาเองมีสมาธิกับการแก้บักคำแปรอยู่
กำลังแกะ
โอ้บักคำเทศ
งูจะโดนฟง
ตื่นแต่เช้ามาว่าเป็นเทนหยังได้จ่ายหยอกกันก่อน
จะมาหยอกกันดิโอ้ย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 
ป้าวันกับแม่หน่อยต้องนอนแยกห้องกันเพราะว่าเดี๋ยวไม่นอน
จะขี้แย่ของอิงเดีย
ไม่ได้ซื้อ
ประมาณจะไม่ได้
กินเลยเป็นแบบเดิมเดินกินมาเอาพี่เสื้อ
พี่เสีย